ตลอด ยี่สิบสี่ episode ของรวมมิตร ลุงได้เล่นมินิเกมหลากหลายมินิเกม ซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็น Bed Wars แต่ทว่ามีอยู่หนึ่งมินิเกมครับที่ลุงไม่เคยนำออกมา cast เลยสักครั้งเดียว เพราะด้วยสาเหตุที่ว่า ลุงลืมครับ เหตุผลง่ายๆเหมือนคุณยอเลยเว้ย
เพราะพี่ลืมนะคะ
แต่ว่าวันนี้มันจะเป็นวันที่เราจะเปิดศึก Skywars และครองแชมป์อันดับหนึ่งเหมือนที่เราเคยทำใน Bed Wars หรือเปล่าวะ เอาเป็นว่าเคยทำก็แล้วกัน วันนี้เราจะมาบุก Skywars แต่ไม่ Skywars ธรรมดา จะเป็น Skywars แบบมีสาย ซึ่งแน่นอน <laughs> มันต้องโซโล่ดิ เอาละมา สายให้เลือกมีอะไรบ้างเนี่ย มี Void Void Walker The Baller Builder Panic มันไม่ใช่แบบ Panic ที่เป็นแบบตื่นตระหนกอะ่ะ แล้วก็มี Trapper นะครับ ลุงเอาอันแรกแล้วกัน นี่ Void Void นะครับ Void Walker คือถ้าเราฆ่าได้หนึ่งคนได้ Ender Pearl แล้วก็มี skill พิเศษครับก็คือถ้าเราตกโลกแบบนี้ เราจะมีสิทธิ์ respawn ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ มาลุยกันเลยลืมทักทายคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับ เอ๊ะทุกคนด้วยนะครับพวกเราลุงจีอีกแล้วนะฮะ มาอย่างรวดเร็วครับกับ Skywars ในโหมดที่เป็นสายครับ ลุงไม่เคยเล่น Skywars ให้คุณผู้ชมได้ดูเลย แต่นี่จะเป็นครั้งแรก และเราจะทำให้มันดีที่สุด เรียบร้อยเรารู้ของเสร็จแล้วครับ เราไปตรงกลางครับ เราคือทีมสีอะไรเนี่ยแล้วทีมสี dark gray นะฮะ มันไม่เรียกทีมดีกว่า เราเรียกว่าเราอยู่สีอะไรมากกว่า โอ้โหตรงกลางมาอย่างไว มันน่าจะไม่เปิดให้ loot Ender Chest เร็วๆหรอกมั้ง เฮ้ยจะอืมอืมอืมอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะเฮ้ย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 โอ้ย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 ติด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 อุ้ยอุ้ยไอ้แกมันสายอะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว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 อะไรเนี่ย อะไรเราอ่ะ นี่ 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 เราเปลี่ยนเป้าหมาย เปลี่ยนเป้าหมายครับ มาเป็นสีคนนี้ เดอะบอลเกอร์สีเขียวเรียบร้อยหนึ่งหนึ่งศพหนึ่งต่อสองสามสี่ห้าใครวะเนี่ย ใครมาตบหลังเราเฮ้ยพวกตุยตูดไอชอบตุยตูดเฮ้ยมันรู้ของแล้วเหรอวะ เล่นครั้งครั้งนึงเคยเล่นไอไอไอเซิร์ฟเนี้ยมันมันเอาอีกแล้ว เฮ้ยอ้าตก ไม่หรอกลุงจงใจให้ตกเองนะเพราะลุงจะหาที่ที่ในการอพยพฮะ ตรงกลางมันเดือดเกินไป ขอพักรบก่อน เป้าหมายของเราครับก็คือที่หนึ่งแต่ว่าถ้าไม่ได้ที่หนึ่งก็ขอที่สองการได้ที่สองนั่นคือเราต้องอยู่ให้ได้ถึงสองคนสุดท้าย ซึ่งมันก็ลำบากนิดนึงครับ ถ้าเราทำไม่สำเร็จนี่มันก็ ก็คือก็คือเกม เฮ้ยโอ้โหของดี จะเอ๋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 ไปไหนไปไหนไปไหนเราอะไปไหนเราเจอกันหน่อยเฮ้ยของดีอะเราไปไหนลงมานี่ไปไหน เฮ้ยเฮ้ยปานน็อกแบ็กมันไม่ใช่มันมันมีนีโม่มันมีนีโม่เฮ้ยจะ เฮ้ย no มันได้ปลานิโม่มาได้ยังไงวะ ก็ว่ามันไม่โจมตี มันตั้งใจใช้ปลานิโม่ในการตบเรา มันหยามเราเนี่ย มันใช้ปลาตบเราตกโลกตายเนี่ย มันก็มีเขามีบัวอยู่นะครับ เราเก็บคนรอบๆไหม เฮ้ยเขาใช้ระเบิดว่ะ เออ no คือถึงรู้ว่าตกโลกไงก็ไม่ตาย แต่มันเสียของฟรี โอ้โห เอ้ย ขวาน้ำเหลวครับเขาอยู่ไหนกันหมดแล้วเนี่ย อยู่นี่กันนะ นิ่ง นิ่งเหรอ นิ่งเหรอ นิ่งเหรอเอ็นเดอร์โพ ไม่มีทางอ่ะ ตาย ตายไหม โอ้โห อยู่นี่เหรอ มันเลย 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 นี่ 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 อะไร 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 โอ้โห หลบว่ะธนูมีครับ ธนูมี เราเก็บของ แต่ไม่มีลูกธนูไอ้ป้าธนูไม่มี มีลูกธนู เอ้ย มีคันธนู แต่ไม่มีลูกธนู ไป ไปหาลูกธนูจากไหนเนี่ยฮะ เอาละครับ เรามาดินแดนที่อันตรายแล้วครับ เจอกันอีกแล้วสิอุ้ย มุมเหรอมุม มุม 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 เฮ้ย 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 มันศึกของเรา โอเคหนึ่งคิวครับ ไปแล้วครับ ไปก่อน ไปก่อน เฮ้ย โอ้ โอ้ เฮ้ย อู้หลบสิ นี่ มันคง มันมีอีกเหรอ อ้าตายแล้วมันไม่นะผมเออ รอบนี้สวรรค์บัญชาให้เราได้ชนะอย่างแน่นอนครับเพราะดูจากของที่เขาจัดมาให้เรานั้นมันเป็นสิ่งที่ยากนะในการที่จะเริ่มเกมมาก็มีดาบคู่ใจโอเคครับ ทีนี้ไม่ work ทีนี้ไม่ work ทีนี้ไม่ work ไม่ work จริงๆอุ้ยอุ้ยไม่ work จริงๆเออ เออ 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 เออเออเออไม่ นั่นเป็นวิธีการเล่นที่โง่เขลามากนะครับอย่าทำตามโดยเด็ดขาดนะครับ เกมสุดท้ายครับไม่รู้ว่าลุงเล่นมากี่เกมแล้วแต่นี่คือเกมสุดท้ายแล้วครับ ลุงปลงแล้วครับลุงอาจจะเล่น Skywars ไม่ได้แล้วก็ได้ ฝีมือลุงไม่สามารถทำได้ ลุงไม่สามารถเล่น Skywars ได้ มาครับคุณผู้ชมครับเกมสุดท้ายวัดดวงกันไปเลย ว่าจะอยู่จะไปหรืออะไร เปิดของมาโอ้โหเขาให้ฟ้าประทานของโอ้โหฟ้าประทานของดีโอ้โหของดีมาก เอาละครับสติต้องมาแล้วนะเว้ยรอบนี้นี่เตือนตัวเองก่อนเลยสติต้องมาอย่าทำอะไรช่วยๆเหมือนเกมที่แล้วที่วิ่งไปหาเขาโดยที่ไม่มีอะไรเลย รอบนี้ได้ของดีครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแหละสติต้องมีครับ เริ่มมาก็ฆ่ากันแล้วเว้ย มันใช้ Ender Pearl ใช่ไหมหรือมันทำยังไงวะ ฮะ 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 ต้องรีบจัดการก่อนครับ ก่อนที่มันจะได้ของดี นี่ นี่นี่อันนี้มันเป็น builder มันไม่ใช่วอยอะไร อะไร โอเคครับ loot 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 ให้หมด เปลี่ยนของครับ สับของ ออกดีมา เฮ้ย เสียง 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 อะไรเอ้ยเฮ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 ้ยวัดกันไปเลยโหที่ขุดเพชรว่ะ ขอเลยแล้วกันมา แต่ยังคาใจไม่หายกับการได้เอปานิโมนั่นน่ะ คือมันมีคนได้แล้วมันทำยังไงวะ มันต้องรู้จักการขุดอะไรอย่างงี้ปะหรือว่าทำยังไง อุ้ยโอ้โหของดีว่ะ แอปเปิลทองสวย มีหนังสือ Spell Life ครับสองเล่ม วางดีๆกัน เราอยู่กันสี่คน เราคือสีเหลืองนะครับ ตอนนี้เราอยู่สีเหลือง ไม่มีใครอยู่ตรงนี้เลยนะครับงั้นก็เป็นงานของเราครับหวานหมูแล้วครับ โอเค โอ้ เป็นพวกสาย projectile นะครับ มีระเบิด แต่ว่าไม่น่าไม่น่าได้คันใช้แน่เลยอะเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอคนแล้วเจอคนแล้วเจอคนแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะจัดการเขายังไงดีคุณผู้ชมทำไงดีครับ เขาอยู่นู่น เขาจะทีมกันเหรอ ไม่ใช่ เฮ้ย what ทำได้ยังไงอ่ะ แกทำได้ยังไง ฮะ ฮะ มาเลย <laughs> Oh let's go Oh let's go เอาเว้ย เอาเว้ยหุ้ยปลามาว่ะ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับ skin ใช้ skin Shadow Blade อีกแล้วเราเนี่ยฮะ เอาเฮ้ย อะไรเนี่ย อะไร อะไร คิดว่ายังคงทำอะไรลุงได้เหรอฮะปิดคลิปใหม่นะ อะไรเล่าอะไรเล่าลงไปเลย สวย นี่แหละครับ ต้องวัดกันเกมสุดท้ายทุกทีเลยนะครับ อะไรใครจะมา report ลุงย่ามา นี่ สวยครับ ได้แล้วครับ สุดท้ายลุงก็เล่น Skywars ได้ ไม่ได้กากเกียนอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าเทียบกับทั้งคลิปที่ผ่านมา แพ้อย่างรัวเพิ่งชนะแค่ครั้งเดียวนะครับ แพ้เป็นพระชนะเป็นไหม <laughs> แน่นอนครับว่ามันเป็นเกมที่มีแพ้ต้องมีชนะนะครับ เราก็ไม่ต้องจริงจังกับเกมอะไรแบบนี้มาก ก็เล่นเพื่อความสนุกสนานก็แล้วกันนะครับ โอเคครับผู้ชมครับทั้งหมดนี้ก็คือรวมมิตรของเราในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าจะชอบกันนะครับ หากคุณผู้ชมชอบอยากให้ลุงเล่นต่ออีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งด้วยจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ ส่วน Nether Survival spoil นิดนึงว่าใกล้จะจบแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม Nether ด้วยนะครับ ส่วน Hardcore ตามมาหลังจาก Nether จบ นี่คือยืนยันนะครับว่าเจอกัน Hardcore เร็วนี้นะครับ วันนี้ก็คงที่ตามชมครับแล้วไว้เจอกันใหม่ครั้งต่อไปนะครับ นี่ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Summer is over. When summer is over.
We fall in love. We fall in love.